เดินทางไปเรื่อยๆ
เต็มตลอดทาง
นี่ทางจะไปนะคะมีของขายมีหมูหันไก่ย่างมีข้าวเหนียวน้ำตกอะไรเยอะแยะไปหมด วิวสวย วันนี้อยู่ไกล เธอนั้นเปลี่ยนไปหรือเปล่าต้นสักมีดอกเลย ฝากเดือนฝากดาวส่งข่าวไปถึงคนไกล ว่าใจดวงนี้ยังรอเธอไม่ยอมไปไหน
โอ้รีสอร์ทเต็มเลย
จะนานเท่าไร ดวงใจดวงนี้ก็ รอ สองฝั่งก็จะมีรีสอร์ทมีบ้านพักอะไรอย่างเงี้ย เปิดเพลงของเรายิ่งฟังยิ่งเศร้าในใจ ยิ่งรู้ว่ายังห่างไกลมันเจ็บรู้ไหมคนดี แม้ยามก่อนนอน ยังนึกขึ้นมาทุกที ไม่รู้คนดีเอาเพลงนี้ไปกล่อมให้ใคร ต้นไม้ต้นนี้ต้นจามจุรีต้นต้นฉำฉาใช่ไหม
ใช่
สวย เพราะว่า ต้นฉำฉานี่ถ้าน้ำไปตั้งใดมันตึงไหลตัวน้ำนะแม่เนอกเม็ดมันเนาะ มันก็จะขึ้นริมน้ำริมห้วยหรือทั่วๆไป เพราะนี่มีต้นดอกปีบด้วย
นั่นแหละมันจะฝนจะตก
ดอกปีบหรือกาสลองนั่นเอง เปิดเพลงของเรา ยิ่งฟังยิ่งเศร้าใน
ปลูกต้นไม้อย่างโหบ่ได้คบได้กิน
ใจ ยิ่งรู้ว่ายังห่างไกล มันเจ็บ รู้ไหมคน ดี แม้ยามก่อนนอน ยังนึกขึ้นมาทุกที
โอ้คนเต็มเลยเนี่ยเราไม่ได้มาเป็นสามสิบสี่ปีสามสิบปี
ไม่รู้คนดี สามสิบกว่าปีแล้วลูกโตแล้ว ไม่ได้มาไม่ไม่
เจริญมัน
ยี่สิบกว่าสิน้องตูนอายุยี่สิบเจ็ดอ่ะพ่อน้องตูนเล็กเรายังมาอยู่
อืม อืม
ประมาณยี่สิบห้าปี เราไม่ได้มาเลยน้ำตกเจ็ดสาวน้อย เราก็แค่ผ่านข้างนอกเนาะผ่านไปไม่ได้เข้ามา
คน บ้านคน
เพราะลูกโตแล้วอ่ะ
บ้านคนเต็มไปหมดเลย
หลอนไว้นาของมา
เมื่อก่อนนี่มันนี่โอ้โหพ่อเอ้ยยี่สิบกว่าปีนะ
คนมาซื้อเต็มไปหมด แล้วก็ไกล
แต่ อากาศดีอ่ะใกล้น้ำตก
ฝนจะตกกันคุณ
ของขายขายของดี อากาศครึ้ม เราจะไประลึกความหลังนิดนึง พายายไปเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ยายไม่เคยมาเลยในชีวิตนี้
ทางเข้าทางเข้า
ยายจะได้มาเที่ยวในวัยแปดสิบย่างแปดสิบเอ็ด
อืม แปดสิบเอ็ด
สวยมากๆ แปดสิบเอ็ดยังแจ๋ว
ย่างแล้วย่าง
เมื่อก่อนพาลูกสาวลูกชายมาตอนนี้ต้องพายายพาแม่มา
เสียด้ามายามแก่ไม่ค่อยสนุก
พาแม่มาเที่ยว อ้าว
นี่ก็สวยเดี๋ยวเราขับรถไปไม่ใช่อันนี้มันบ้านคน
เข้าทางไหน อ๋อ ยังไม่ถึงโอ้ยวิวสวยมากอะ่ะ
ยัง
ต้นไม้ร่มรื่นนี่มาเที่ยวน้ำตกหน้าฝน มันดีอย่างนี้แหละ
สามร้อยห้าร้อยเมตร
นะ อ้าวนี่วิวสวย
ถึงแล้ว
ยิ่งใกล้แล้วยิ่งวิวสวย น้ำตกก็จะต้องมีภูเขาแหละ
บ้านลุงวนเราก็อยาก้
นำตกนี
อยากไปแต่สง่สารน้าหมอนน้าเนยทำแต่กับข้าว
วิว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 จับเอ้าสวย ไป
จะถึงจุดหมาย
มีตูหนึ่งค่าเข้าคนละเท่าไหร่ ยี่สิบเหรอ
ยี่สิบ
ถ้ามีรถอีก นี่ถึงแล้ว
โอ้ ย
อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
มาถึงแล้ว
คุณมาถึงแล้วรู้เลขจากคุณสิริ เก็บค่าบริการนั่นไง รถยนต์สามสิบบาท อ๋อ เขาเก็บเป็นรถค่ะ เจ้าหน้าที่บอกวันนี้เล่นน้ำไม่ได้นะคะ แต่เที่ยวชมได้ปกติ เพราะน้ำมันเยอะอันตราย
เออสงสารมากทำงาน
ดีแล้วเราจะได้มาเห็น เราจะมาถ่ายน้ำแหละ เราไม่เล่นหรอก ไว้เราไม่ต้องเล่น รถเข้าไปข้างในได้ด้วย
ได้ได้มันเป็นลานจอดรถที่สอง
เข้าไปเรื่อยๆตรงนี้เป็นที่จอดรถแล้วเราก็เราจะไปลานจอดรถที่สองก็ได้
เออ
แต่คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะวันเนี้ย
อืม
รถไม่เต็ม
น้ำตกมันน่าจะอยู่ตรงนี้
เพราะว่าเหมือนว่าอันนี้มันน่าจะเป็นลานกลางเต็นท์ไง มีรถทัวร์ด้วยอ่ะ
ใช่ มีรถทัวร์วนดูเราไม่เคยมา
อืม เราวนดูก่อนเราไม่ได้มานานละ ข้างในนี่น่าจะเป็นจุดกลางเต็นท์น้ำตกก็อยู่ด้านนู้นนี่ไงเขาเขียนอะไร
ถ้าอ๋อก็เสียเสียทางเสียค่าโลอีกเลย
ลงตรงนี้ก็ได้มั้ง อ๋อ อันนี้ค่ารถ
ไอ้อันนั้นค่ารถเดี๋ยวมีค่าคนเข้าไป
เดี๋ยวคนเข้าไปก็เสียอีกต่างหากค่ะเมื่อกี้เข้ามาเสียค่ารถ
มีอันนับดาว
รถยนต์ส่วนตัวนี้สามสิบบาท รถบัสหนึ่งร้อยใช่ไหม
อืม
แล้วก็รถจักรยานยี่สิบกางเต็นท์
ตึง อืม
ลานนับดาวก็จะมีห้องน้ำให้
ใช่
สะดวกสบายนี่ไง
อืม
ใครจะมากางเต็นท์นอน
อื
นี่นี่เขาก็ก็จะมีคนกางเต็นท์อยู่นี่เนี่ย
ม
คืนนี้เขานอนนี่นะ
ไปถามว่าดีว่าถึง
ด้านในมีรถบัสมา เดี๋ยวเราก็จะไปลงตรงนั้น เดี๋ยวไปดูว่าจะเสียค่าบริการคนละเท่าไหร่ น่าจะสิบไม่ก็ก็ยี่สิบนี่แหละ แล้วคุณยายอายุแปดสิบเอ็ดย่างแปดสิบเอ็ดกับลูกเขย ลูกเขยอายุย่างห้าสิบหก ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด มาถึงแล้วค่ะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ได้ยินเสียงน้ำตก มาถึงก็ได้ลงรถก็ได้ยินเสียงเลย จะไปจ่ายค่า นี่ก่อน ตรงนี้ชั้นที่สี่แล้วเรามา ยายลงไหวไหมอ่ะ สูงนะ เนี่ย นี่ ค่าบริการก็บุคคลชาวไทยผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กสิบบาทนะคะ ต่างชาติผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กห้าสิบ
ครับผมสองคนครับผม
ทางชันแม่คงลงไม่ไหวให้ให้แม่นั่งรอ เพราะนี่มันชั้นที่สี่มันนี่เดียวกันปลาไปชั้นหนึ่งชั้นสองคุณน่ะมันมันต่ำ มาแล้วค่ะ วันนี้ดูไอน้ำตก อันนี้ชั้นที่สี่นะคะ ชั้นที่ห้าที่หกไปอีกเยอะไกลไหม โอ้ยวันนี้เขาห้ามเล่นน้ำตก เจ้าหน้าที่แจ้งแล้ว น้ำเป็นสีแดง
เออเดี๋ยวเอาข้าวให้ยายกินก่อนก็ได้
ได้เพราะเดี๋ยวเราจะเดินไปไกลพ่อ
เออ ครับ
เอาข้าวเกรียบมากินด้วยนะ เอาหนมมากินด้วย
เราเหรอ
เออ เอาเอา เอาสะพายให้แม่ไว้เดี๋ยวอุปกรณ์ช่วยชีวิตคือห่วงยาง แต่ไม่เห็นมีห่วงยางแขวนอยู่เลย อ๋อเขาไม่แขวนไว้เพราะห้ามเล่นวันนี้ เพราะถ้าเอามาคนอาจจะแอบเล่นได้ อ๋อ มากเลย น้ำเป็นสีแดงขุ่นรักเลยนะคะ แต่ฝนยังไม่ตกวันนี้ นี่คือน้ำตกเจ็ดสาวน้อย เนี่ยตรงนี้นะเป็นฟองแบบ เยอะแล้ว อืม ตรงนี้จะสังเกตเห็นมีละอองน้ำขึ้นไปถึงข้างบนนี้เลยนะ กินข้าวเย็นเหรอ ต้องทำตามกติกานะคะ เขาห้ามเล่นน้ำก็ต้องห้าม คุณสมบัติขึ้นไปเอาข้าวออกจากรถให้ยายกินข้าวรอ เพราะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นที่หกที่เจ็ดก่อน แล้วก็จะย้อนไปชั้นที่หนึ่งสองสามแล้วก็ขึ้นรถเลย อ้าว อันนี้เราจะแอบไปหาลูกที่ร้อยเอ็ดนะคะ แต่ไม่บอกลูกว่าจะไป เฮ้ย เซอร์ไพรส์พ่อน้องขวัญข้าว